วัตถุดิบหลักที่ 1 ก็คือสะตอในโจทย์สตรีทฟู้ดไทย การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ Allez cuisine
ของโปรดเลยจริงๆต้องบอกเลยว่าเป็นวัตถุดิบชั้นยอดของปักใต้บ้านเราแล้วก็เอามาทำอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆ
กินดิบได้ดองได้
ใช่แล้วเลยครับ
อันนี้ได้เป็นสตอข้าวไหมฮะ
ใช่สีมันไม่เข้มมาก
ใช่ไหมสีมันจะเม็ดเล็กๆหน่อย
ใช่ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสตออย่างเงี้ยเราไปเผาทั้งฝักเนี่ยเอามากินกับน้ำพริกปุ๊บเนี่ยมันก็จะทอนในแง่ของกลิ่นเนี่ยลงไปได้ในระดับ
มันจะเปลี่ยนกลิ่นให้เวลาย่าง
แล้วก็อร่อยเลยทีเดียว สำหรับวันนี้นะครับเราแข่งขันกันในโจทย์ของสตรีทฟู้ดไทย
ต้องบอกว่าผู้ท้าชิงนี่เร็วมากครับ
ดู
เร็วมากครับมีความชำนาญอย่างว่านะครับแบบว่ามีความชำนาญเรื่องอาหารปักใต้ด้วยนะ
เขาเป็นเจ้าของแชมป์ The Spoon 3 ช้อนทองคำประเภทขนมจีนซึ่งหลังจากที่ได้ทำการประกาศแชมป์ไปนะคะลูกค้าแห่กันไปที่ร้านจนร้านพังเลยค่ะ
ไม่มีนะคุณได
ร้านพังจริงๆ
ถึงขั้นถล่มทลายจริงๆฮะพังเลย
พื้นยุบปิดปรับปรุง1 เดือนค่ะ
โอ้โห
ถล่มทลาย
ถล่มทลายเพราะฉะนั้นเรื่องของความอร่อยเนี่ยคงไม่ต้องบอกแล้วว่าขนาดไหนอร่อยร้านยุบค่ะ
ชอบมากเลย
ตอนนี้ในกระทะของเชฟกระทะเหล็กครับ
อันนี้พริกแกงใต้เลย
พริกแกงใต้ผัดกับกะปิ
อาหารใต้เนี่ยสำคัญมากที่พริกแกง
คุณเนตรครับที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กผัดพริกแกงคั่วกลิ้งสูตรพิเศษที่มีส่วนประกอบของพริก 4 ชนิดคือพริกแห้งบางช้างพริกกะเหรี่ยงพริกขี้หนูสวนนะครับผัดจนพริกแกงสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับหลังจากนั้นค่อยใส่ตะไคร้ซอยใบมะกรูดหั่นฝอยแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลทรายปิดท้ายด้วยการใส่หมึกกระตอยลงไปผัดจนสุกนะครับเพื่อจะเป็นคั่วกลิ้งสตอข้าวตังแล้วครับ
เป็นคั่วกลิ้งนะครับแต่
คั่วกลิ้งสตอใช้หมึกสตอย
อันนี้
สตอยนี่คือหมึกตัวเล็กๆนะฮะ
ใช่ครับ
มันจะกินแล้วกับกลับนะอร่อย
ถ้าเอาไปทอดแล้วมาคลุกทีที่ผมชอบมากเลยนะ โอ้โอ้นี่ในกระทะของผู้ท้าชิงครับ
อันนี้ดูเหมือนเป็นพริกแกงใต้เหมือนกัน
คุณตั๊กครับถูกต้องแล้วครับงานนี้สู้กันด้วยพริกแกงเลยทีเดียวนะครับผู้ท้าชิงนะครับได้ใช้พริกกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นพริกไทยดำหอมแดงนะครับมาปั่นละเอียดเพื่อทำเป็นพริกแกงใต้นะครับเขาปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บเกลือน้ำปลาตามด้วยกระชายใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใส่วัตถุดิบของเราสตอลงไปนะครับในเมนูสันในวัวผัดสตอร้อยจังหูนะครับ
นี่ฝั่งเชฟกระทะเหล็กบ้างนะครับ
เชฟกระทะเหล็ก
เนี่ยหมึกกระตอย
อันนี้หมึกกระตอยคือหมึกตัวเล็กๆนะครับ
แต่อันเนี้ยลักษณะดูมันจะไม่เป็นคั่วกลิ้งที่คุณหมีว่า
ไม่เป็นใช่เพราะมันไม่แห้ง
คือถ้ามันแห้งมากเนี่ยหมึกก็จะเหนียวไปนะ
ใช่ครับ
มันเป็นข้อแม้ของคำว่าคั่วกลิ้งเนี่ยจริงๆคือต้องแห้ง
นั่นก็หมายความว่าการคั่วหมึกกระตอยของเชฟกระทะเหล็กเป็นการทำที่ยากมาก
อันนี้คือไม่ได้ง่าย
เราเรียกว่าเสี่ยงดีกว่า
เสี่ยงเลยนะ
เสี่ยงเลยฮะ
แต่เชฟกระทะเหล็กก็ท้าทายตัวเองด้วยการใช้
อันนี้ท้าทายอันนี้ท้าทายเลย
มาดูฝั่งผู้ท้าชิงกันบ้างครับแต่นี่เอามาผัดลงในกระทะอย่างนี้เลยฮะ
ครับอันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะผัดเป็นลักษณะคล้ายๆคั่วกลิ้ง
คุณมนตรีครับที่เราเห็นนะครับผู้ท้าชิงได้ใช้เนื้อวัวส่วนสันในนะครับนำมาผัดกับพริกแกงที่ประกอบไปด้วยพริกกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นพริกไทยดำหอมแดงที่ปั่นละเอียดนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บเกลือน้ำปลาตามด้วยกระชายใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแล้วก็จะใส่สตอที่เป็นวัตถุดิบลงไปนะครับในเมนูสันในวัวผัดสตอร้อยจังหูนะครับ
ร้อยจังหู้แล้วมี
ทำรสชาติให้มันกลมกล่อมมากให้มันกลมกล่อม
กะทิด้วย ที่หนึ่งนะครับ
ต้องเร่งมือแล้วนะครับ
ในขณะที่ในจานของเชฟกระทะเหล็กก็เสร็จแล้ว
โอ้โห
มีข้าวทอด
มีข้าวแตนข้าวแตน
มีข้าวแตนแบบ
ข้าวแตนเลยเนี่ย
สตอทอดด้วยใช่ไหม
คุณเนตรครับที่เลยนะครับเชฟกระทะเหล็กจะเสิร์ฟคั่วกลิ้งสตอหมึกกระตอยกับข้าวตังนะครับที่ใช้ข้าวหอมมะลิคัดพิเศษจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเชฟอานำมาทอดในน้ำมันร้อนๆให้ฟูกรอบเดี๋ยวเราจะได้ทานในเมนูคั่วกลิ้งสตอข้าวตังแล้วครับ
ว้าวแอบมีว้าวมาด้วยนะ
ดับเผ็ด
คือว่าง่ายเชฟอานี่มีหลายระดับของความกรอบ
มาที่ผู้ท้าชิงของเราค่ะ
โอ้ยน่ากิน
โอ้นี่ดูแต่ดูแห้งๆ
มีดูอะไรรู้ไหมตัวพริกแกงที่เคลือบตัวเนื้อเนี่ยมันเคลือบแบบทั่ว
จะบอกว่าเขาจะมีอะไรด้วยนะฮะ
มีเอสพูม่า
คุณตั๊กครับผู้ท้าชิงนะครับได้ใช้สตอมาปั่นกับวิปปิ้งครีมให้เข้ากันหลังจากนั้นใส่ในเครื่อง espuma นะฮะได้มูสตอที่มีเนื้อครีมนุ่มเพื่อตัดความเผ็ดร้อนของสตอนะครับเขาจะเสิร์ฟมูสตอ on top ลงบนสันในวัวผัดสตอนะครับในเมนูสันในวัวผัดสตอร้อยจังฮูละครับ
ว้าวนี่สตรีทฟู้ดไทยมีเอสพูม่าสตอด้วยนะครับ และจะถอยหลังครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1 และเสิร์ฟเมนูที่ 1 เชิญครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line@
Heliconia H Group.